ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องวันนี้ก็พอกับบ่าวโจนัส ชาแนลนะครับมากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเฮามาเลาะปลาเห็ดเก่าสาวสกลเนาะ
จ้า
มาเห็ดดอกครับมื้อนี้เฮามาที่อำเภอ
บุญทลิก
บุญทลีครับผม
บ้านสร้างหอม
บ้านทางหอม จะได้กับ
นำหาเอื้อยหาอ้าย
นำมา ประเทศปัวก็อยู่ครับลงลงด่างไปสองหม่องกันเนาะ
จ้า
ลงทางออกทางเขากับปลาเพิ่นกวงแห้งครับหลายทางเนาะจะได้ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเด้อกับเฮาสิมามันเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับเลาะไปไปสองคนเนาะก่อนแล้วครับผม ไปครับไปเป็นมันกันเลยครับ
ไปจ้า
เจียอยู่
อืม
เป็นยังมันเป็นคนป่า มันเป็นคนป่าเลยพี่น้อง
ไปเสียงไปไปเสียงไปเลย
ไปเป็นเสียงไปเป็นเสียงไป
อืม จ้ะ
ปวดตีนครับ ดอกงามไหมเนาะ
อืม
เห็นปะ
เห็น
เห็นบ่
เห็ดบดดินอู้แสบเลยจ้ะ
บ้านเราหายากเองเนาะ
บ่มีเลยแหละ แทบจะ
แทบจะไม่มีครับ
เอ้า
ดิน อุ้ย
ตัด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 บ่เอาบ่เอา
ขาเก่ามันเขาตัดไปแล้ว นี่ครับ
เอ้า
นี่เรียบร้อยครับ
น้อย อืมพี่ พี่ให้งาม ลองดู ยอดไปเลยจ้า คุณทั้งทั้งบุญ เอ้านั่นนั่นเอาดอกนี้ จ้าหัวตะปุตะปิเลย
อีกดอกนึงครับ
ไปจ้า ไปจ้า อุ้ย
งามเนาะ
ไปอีก เนาะ อือ ตัดในหันเลยบ่ได้บ่
เพิ่นบ่ได้ฟังดี ผมไหวขนาด
อืมเก็บโลด อือหือยอดเลยจ้า
งามเลยเนาะ แกงกรุบกรุบ
อ๋อ งามเลยเนาะโอ้ยงามค่ะ โอ้ย เก็บใส่กัน
ไอ้ เอ้ยขา
เก็บไปเร็วมันจะบ่ทันเพิ่นตัดเอาโลดจุดๆโลด
ไปครับ
อุ้มๆนี่บ่ อืม
ดู ดอก
นี่จ้ะ
อืม ทำหกเลย
อืม มีเห็ดได้ มีน้ำปลา
ดอกนึงครับ
อยู่ข้างใน
อีกสองดอกอ๋อ
มีน้ำด้วยจ้า
งามเลยครับ
ไปจ้า
นะครับ
เอา
นี่ดอก พี่น้อง
โอ้ย
มันฮิตผึ่งกันนะเลย คือเนาะ
เป็นเงาเลย
ไม่
เอียงคือตัดทางซ้าย ถนัดซ้ายค่ะมั้ง
เด็กสุดทาง
เอา
ครับ
ไปสกุลมาก่อนเลยได้สอนทางพี่โอ้อยู่ในภูมิใหม่คุณก็มีพี่น้องโอ้เป็นเงาเป็นเงา
น้องเอ้ย นะ
เอ้
เป็นตัวพิษ
ย งามค่ะ เปิดออก พี่ เอ้ยพี่
อู้ออกเป็นกอเลยเนาะ
เป็นเงา เป็นกอ มีอีกที่ได้ทางไหนยังบ่เบิดเด้อ เบิดท้องมัน อืมเป็นจุ่มเลยจ้ะ เอาไป
อ๋อ ขาเจ้าเห็น
ไปจ้ะ อืม
คือไง เรียกขละเอง
จ้ะ อุ้ยดอก ดอกนึงจ้ะ ผู้ใดงูใหญ่ๆนี่เด้เนาะ
พี่ดอก
ฮะ โอ้ โอ้ใบไม้ใบไม้ โอ้บ่เห็นดอกเห็ดเอ้ยเอา
ดี ไปครับ
จ้าเอาว่าจะนักเก็บ อุ้ยงามขนาดเลย อุ้ย ใช่จ้ะ เอาโอ้ยใบไม้นี่นะ
ดี ไปครับ
จะนักเก็บ อุ้ยอยู่ข้างห้วยเนาะ
จ้ะ
<laughs> อืมไปจ้า
ไปครับ ไข่หน่อยเอาไปเนาะ ไปไปพี่ครับ
ไปเลยจ้า ถึงอยู่ถึงอยู่ ไปไกลบ่ได้หมดตะน้อยหลายขนาดเลย
มดตะนอยต่อยเบาจนัด ไปครับ
ไปจ้า อุ้ย
หมวกแดงครับ
ละงูแดงจ้า
ครับพี่ย้ายไปพี่
อุ้ย อู้กระต่ายเฮ็ดสิความ ข้าวโดน
ดอกงามไหมเนาะ ปาดสาวตะกวนกรีดเลย ปูบัวใหญ่ครับตัวงามเฮ้ นี่ดอกนี้ สีสัน
อืมตัดออกหลายเดี๋ยวดิ จะได้
ไปครับมากันเรื่อยๆเด้อครับ
อืม
สวัสดี สวัสดีอยากขามกันเป็นผมเลย ละโงกเหลืองครับไผ่กระขาม นี่คือเขาบ่มีค่า
อืม เขามีค่าสำหรับเราเสมอ
ขามเห็นเนาะ
ตัดเอาดีๆนะเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
ครับ
เอาจุนัด
อาพี่น้องเอาตีก่อน
ไข่ไข่เห็ดเหลือง
ไข่ครับ ไข่เห็ดเหลืองมัน
เอ้ยงาม
เหลืองขาว ถือเอาไว้เนาะ
เอาถมถมถม ไปจ้า
ไปครับ
โอ้ยไม่ ก็จะได้จีบ
โอ้ยค่ะ
ชึบชึบ
ไปครับ เก็บมัน พออีกแล้ว สาวสกุลพอ โอ้หักหักหัก โงกเหลือง สาวสกุล
โอ้ย อ๋อกับพักกันลมเลย
มาจนนัดลมคือกระตา
ชาวสกุล ชาวสกุลลม
กระตาเฮ็ดพี่น้องกีดการเลย ของน้องกระตาเฮ็ดได้ไหมทุกคน ดอกเฮ็ด
ฮะ มาเปิด อ่า
นี่ หักไม่ลาย
ไปจ้า หากันต่อจ้า
งามเนาะ
จ้า
โอ้ย นะตัดหรือหักไม่ลาย ตัดขาเลยครับไปครับ นี่ที เห็นหากันเห็น
<laughs> ไม่สี ไม่สีดี
เอาเลย พี่เบาล้านหัวไปใช้ดิพี่เบาล้านหัว ไปครับ
ไปจ้า
จุ๊บ ชึบ
อ่า
โอ้โห เหลืองไงครับ สวยๆเลยคุณ
อืม อืม แดงอีกดอกนึงจ้า อ่าเก็บเลยจ้ะ
เหลือง ไข่เป็น ตัวนี้จูมเพิ่นครับ อืม
ไปจ้า
ครับ
ไปจ้า คุณดอกนี้จ้ะ
ใช่ครับ
กล่องบ่ค่อยโฟกัสเนาะคันดินเนาะ ไปจ้า
ไปครับ
จ้า
ไปครับ
ผึ้งแดงอีกดอกนึงจ้า งามเลย อ่า จ้า อืมบ่ถนัด มันแม่นอีหยังจังซี่
ไปมาลืมลิปสติกไว้พี่น้องนี่ อุ้ยบ้านข่อยบ่มีแนวนี่เด้ สีเนาะสาวสกุลเนาะ จนตื่นครับ ทั้งเมื่อยทั้งเห็นเห็ดทั้งตื่นเต้นครับโอ้ โทษอะไร หักไม่เป็นไร
ยุ่งกับว่ามัน นักรบเลย
คุณหมอเลยกินเอกเจ้านี่
เอาเร็วๆเร็วๆยุ่งไร
ครับ ครับผมอุ้ย
อืมก็อยู่เลิกแท้เนาะ
เลือกแค่ อย่างเดียวกันต่อกันมาอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ ยังแดง อืมสีขาวจนไหนเขียวลงไป ไปครับ เอาเก็บหน่อยครับหันเป็นผัวกันลอยกว่าดอกเนาะ เอาหมด
เจียนออกดีๆอย่าตัดแบบนี้มันไม่สวย
นี่สิ
จ้า น่ะ แม่เราเห็นอีกละ อืม
หากไม่หักเพิ่นครับ
หล่มแล้วเนาะ อืมอืม โอ้ยยุ่งเหรอ
ได้จัง หากไม่ร้ายครับพี่น้องงัดบุขึ้น เชื่อเพิ่น เชื่อเพิ่น
อืม
ไปครับ
อืม
ขอบคุณครับ ไปครับ
อืม
อืองาม งามแห้งครับ ไปครับ เนี่ย อืม
อืมใช่
เออ
อืมยุง
ไม่เขา ไปครับ